ตื่นเช้าขึ้นมาให้ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะให้อะไรแก่ใครได้บ้าง คนที่ถามอย่างนี้และใช้ชีวิตไปในทิศทางนี้จะเป็นคนที่มีคุณค่า เพราะผลที่ตามมาก็คือ เขาจะดำรงชีวิตอยู่เพื่อตนและเพื่อคนอื่น ส่วนคนที่ตื่นเช้าขึ้นมา แล้วก็คอยแต่จะถามว่าวันนี้ฉันจะได้อะไรจากใครกันบ้าง คนที่ถามอย่างนี้และใช้ชีวิตไปในทิศทางนี้ วันหนึ่ง เขาจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวที่มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองล้วนๆ คนเห็นแก่ตัวจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองได้ ให้ตัวเองมี และให้ตัวเองเป็น แต่เมื่อเขาได้ เขามี และเขาเป็นอย่างที่ใจปรารถนาแล้ว เขาจะสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นก็คือเขาจะสูญเสียความเคารพ ความรัก ความนับถือ จากผู้คน จริงอยู่คนเห็นแก่ตัวอาจจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการ แต่ไม่มีทางที่เขาจะได้เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจคน คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ คนเห็นแก่ตัวอาจได้ทุกอย่าง แต่ไม่มีทางได้หัวใจคน